สำหรับสระนี้ก็จะเป็นโมเสกกระเบื้องโมเสกนะคะ แพงนิดนึงนะ ลายประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณตารางเมตรละ 3,000 กว่าบาทนะคะทุกอย่างลงตัวนะคะ มี Facility ครบครันนะคะ มี Accommodation ครบครัน วันนี้ก็อยู่กันที่โรงแรม Greenville Laguna นะคะ กับสระว่ายน้ำโคตรสวยสุดสวยสวยมากๆนะคะ อันนี้ มันสะดุดตานิดนึงระบบกรองนะคะ ที่ติดกับสระว่ายน้ำน่าจะแบบถ้าเกิดว่าเราเดินระบบไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ยไม่ถูกไม่ดีหรือว่ายาวไปไกลไปอะไรพวกนี้นะ มันก็จะทำให้สระว่ายน้ำไม่สะอาดนะคะ ดังนั้นเนี่ย สระพวกนี้อาจจะจำเป็นจะต้องแก้เพิ่มเติมนะ ด้วยการเอาพวกชุดกรองสำเร็จนะมาใส่นะคะ แต่ของบัวนะ ของเรานะคะ ก็จะ ทำแบบ ให้มันดีตั้งแต่ทีแรกเลย ไม่ต้องมาเพิ่มทีหลังนะคะ ต้องคำนึงถึงว่าลูกค้าใช้ได้ยาวนานตั้งแต่ตอนแรกเลย ไม่ต้องมานั่งเพิ่มทีหลังแบบนี้นะ ก็คือทำทีเดียวจบนะคะ ระยะเนี่ยเราก็มีการคำนวณอะไรให้ลูกค้าเรียบร้อยอย่างดีนะคะ เพื่อที่ให้ระบบกรองของสระว่ายน้ำม่านน้ำดีไซน์และ Like Heaven เนี่ยสวยใสใช้งานไปตลอดได้นะคะสำหรับสระนี้ก็จะเป็นโมเสกกระเบื้องโมเสกนะคะ แพงนิดนึงนะ ลายประมาณนี้ก็จะอยู่ประมาณตารางเมตรละ 3,000 กว่าบาทนะคะ แต่ว่าก็สวยนะ สวยสีฟ้าๆใครชอบ feel ประมาณนี้นะคะ ใสๆ สงบสงบนะคะ เรียบๆอะไรแบบนี้ ข้างในใช้กระเบื้องโมเสกนะคะ ข้างนอกใช้เป็นกระเบื้องแกรนิโต้นะ ขนาด 60x30 แบบไม่ลื่นนะคะ แบบไม่ลื่น ว้าว นะ ไอเดีย อันนี้เป็นสระน้ำล้นนะ แล้วก็เตียงสระว่ายน้ำนะ เขาเลือกใช้แบบเป็นเบาะ เป็นผ้าด้วยนะ แต่ก็คงเป็นผ้าแบบกันน้ำได้อะ แดดมันแรงอะมันก็จะมีเปลี่ยนสีบ้างแหละ แล้วก็ทำเป็นทางเดินข้ามน้ำไปอย่างนี้นะ เห็นแบบนี้นะคะ เห็นแบบนี้นะคุณผู้ชม เห็นแบบนี้นะคะ กว่าจะทำมาเป็นทางเดินข้ามน้ำแบบนี้นะ มันไม่ใช่อยู่ดีมันโผล่ขึ้นมาได้เลยนะ มันต้องทำตั้งแต่ข้างล่างเห็นไหม มันเป็น step ขึ้นมาเห็นไหม เนี่ยมันเป็น step ขึ้นมา step ที่1นะ เราต้องทำ step ที่1ก่อน แล้วเราค่อยทำ step ที่2นี่ แล้วเราค่อยทำเป็นทางเดินข้ามน้ำแบบนี้นะคะ ลูกค้าขา เห็นไหมมันไม่ง่ายนะ ดังนั้นเนี่ยจะมาบอกว่า <laughs> มีนิดนึงแล้วทำให้ราคาสูงขึ้น มันราคาสูงขึ้นเพราะมันกระบวนการการทำมันยากนะคะ แต่มันก็จะเพิ่มความมี detail ให้สระว่ายน้ำได้เลยนะ บัวก็รับทำนะคะ แบบนี้ ตรงนั้นก็จะเป็นม่านน้ำสไตล์ modern นะคะ นี่ก็เป็นสระเด็ก ระบบกรอง นะ แล้วเขาก็จะทำขุดเป็นบึงเป็นอะไรอย่างเงี้ย ลูกค้าค่ะ คือแบบสวยอะ layout ที่นี่นะคะ โรงแรมเนี้ย แนะนำนะคะ ถ้าใครอยากจะมาพักผ่อนนะ ก็แนะนำโรงแรมนี้เลยนะคะ อยู่ที่อำเภอสูงเนินนะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ คือทุกอย่างลงตัวนะคะ มี Facility ครบครันนะคะ มี Accommodation ครบครันดีงามเลิศมากนะคะ แทบจะเป็นโรงแรม 4-5 ดาวเลยแหละ เห็นไหม เนี่ย ให้ดูใกล้ๆ เนี่ย การปูกระเบื้องโมเสกนะ ก็จะแบบ มันจะเป็นเล็กๆเนาะ เป็น detail เล็กๆๆๆอย่างเงี้ย ก็ให้ความแบบว่าสะท้อนตาดีนะคะ แล้วก็ กระเบื้องโมเสกเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าใช้งานไปสมมติว่าใช้แบบ ปูนกาวอะไรที่มันไม่ดีอะนะคะ มันก็จะมีสิทธิ์หลุดเพราะหน้าสัมผัสเนี่ยโมเสกอะเห็นไหมมันมีหน้าสัมผัสคือหมายถึงว่าตัวชิ้นงานของมันอะคือเล็กๆนิดเดียว เพราะฉะนั้นหน้าสัมผัสของปูนกาวอะมันก็จะน้อยนะบางทีช่างอย่างเงี้ยป้ายไปป้ายไม่หมดชิ้นบางอันบางส่วนอะไรเงี้ยมันก็จะมีสิทธิ์หลุดเพราะว่าหน้าสัมผัสของปูนอะน้อย อาจจะหลุดได้เมื่อใช้ไปแล้วประมาณสัก 2-3 ปีอะไรเงี้ยแต่สมัยใหม่เนี่ยก็หลุดยากแล้วนะเพราะว่านวัตกรรมของปูนกาวอะมันแบบ มันดีอะถ้าเราใช้แบบใช้เฉพาะเจาะจงแบบว่าปูนกาวสำหรับสระว่ายน้ำอะไรเงี้ยมันก็น่าจะช่วยได้นะแล้วเราก็ทาแบบเต็มแผ่นนิดนึงอะแล้วก็ปูลงไปอะมันก็ช่วยได้นะทำให้ใช้งานได้ดีนะคะ อ่ะเราดูรอบๆกันสักนิดนึง ประมาณนี้นะก็จะเป็นความรู้แล้วก็เป็นไอเดียนะคะก็จะมาให้ความรู้นะคะกับเกี่ยวกับสระว่ายน้ำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเวลาไป ดูงานที่ไหนนะคะแล้วก็ไปพักที่โรงแรมไหนก็จะเอาไอเดียมาให้ดูนะแล้วก็เอาผลงานที่บัวนะคะไปสร้างสระว่ายน้ำเนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะมาให้ดูกันเรื่อยๆแล้วกันนะคะวันนี้บัวไปก่อนค่ะกับรายการเกาะติดริมสระน้ำบ๊ายบาย